ประถมเนี่ยนะคะเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ การสร้างวินัยให้กับลูกนะคะ เราจะต้องเริ่มให้ลูกนะคะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจกับเราด้วยนะคะพวกเขาเริ่มโตเขาเริ่มเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นนะคะให้เขาเลือกเสื้อผ้าว่าเขาอยากจะใส่ชุดอะไร หรือว่าให้เขานะคะวางแผนกับเราว่าอ่ะลูกเราจะทำกิจกรรมอะไรก่อนอ่ะเราจะเรียนหนังสือตอนไหน เราจะทำการบ้านตอนไหนอ่ะเราจะ พักเบรกอ่ะดูการ์ตูนหรือเล่นเกมได้ตอนไหนนะคะให้ลูกช่วยออกแบบเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะทำอะไรตอนไหนนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เป็นการสร้างวินัยให้กับตัวลูกด้วย แล้วก็ไม่เป็นการบังคับลูกมากจนเกินไป และคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้อง กำหนดขอบเขตให้ชัดเจนนะคะ ตกลงกับเขาไว้ก่อนว่า ถ้าเขาไปเล่นนะคะกับเพื่อนเขาสามารถกลับบ้านได้ตอนไหน ห้ามเกินเวลากี่โมง เขาเล่นโทรศัพท์ได้นานแค่ไหน เขาดูการ์ตูนได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้คือต้องกำหนดขอบเข